มีใครไม่เคยกินยาแก้ปวดยี่ห้อไทลินอลบ้าง วันนี้ผมไม่ได้จะมาขายยานะครับ แต่เชื่อหรือไม่ว่ายาแก้ปวดอย่างไทลินอลเคยเป็นเครื่องมือที่ฆาตกรใช้สังหารเหยื่อมาแล้วถึง 7 ราย และเป็นหนึ่งในคดีประวัติศาสตร์ของเมืองชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา และคดีนี้ยังพลิกโฉมวงการยาไปทั้งโลก เรื่องนี้จะเป็นยังไง แล้วไทลินอลมีวิธีพลิกวิกฤตนี้ได้อย่างไร ติดตามได้ใน The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระในคลิปนี้เลยครับ เรื่องนี้ครับย้อนกลับไปในเดือนกันยายนปี 1983 นะครับ เรื่องเกิดขึ้นกับสาวน้อยวัยเพียง 12 ปีที่มีนามว่าแมรี่ครับ แมรี่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเมืองชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เช้าวันหนึ่งแมรี่ตื่นขึ้นมาในห้องนอนของตัวเองครับ แล้วรู้สึกไม่ค่อยดี รู้สึกไม่ค่อยสบาย ก็คือมีอาการเจ็บคอแล้วมีอาการคัดจมูกนิดหน่อย พ่อแม่ของแมรี่ครับก็เลยอนุญาตให้แมรี่หยุดไปโรงเรียนสักหนึ่งวันนะครับ แล้วก็กินยาแก้ไข้ยี่ห้อไทลินอล จากนั้นหนูน้อยแมรี่ก็กลับไปนอนต่อ แต่เธอก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เธอก็เลยลุกขึ้นไปที่ห้องน้ำในขณะที่พ่อของเธอนั่งดูทีวีอยู่ข้างล่าง ก็ได้ยินเสียงโครมดังมาก มันคือเสียงของแมรี่ที่ล้มหมดสติอยู่ในห้องน้ำครับ ในขณะที่พ่อของเธอได้ยินก็รีบขึ้นไปข้างบนในห้องของแมรี่เคาะประตูอยู่หน้าห้องน้ำแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ จึงพังประตูเข้าไปแล้วภาพที่เห็นหนูน้อยแมรี่นอนแผ่อยู่บนพื้นห้องน้ำอย่างไม่ได้สติ พ่อของเธอตกใจมากครับ รีบเรียกรถ ambulance หรือว่ารถพยาบาล แต่พอทีมแพทย์ฉุกเฉินมาถึงนะครับ ก็ช่วยอะไรมากไม่ได้ครับทำได้แค่เพียงพาไปที่โรงพยาบาลให้ถึงมือหมอให้เร็วที่สุด แต่เรื่องเศร้าก็เกิดขึ้นครับ เมื่อหมอต้องแจ้งข่าวร้ายกับครอบครัวว่าแมรี่ได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อเวลาประมาณ 9 โมงเช้า สาเหตุการตายก็คือในตอนแรกหมอลงความเห็นว่าเกิดจากโรคสโตรกหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองอุดตันเฉียบพลัน พอผ่านขั้นตอนชันสูตรต่างๆ เพื่อที่จะหาสาเหตุการตายของหนูน้อยแมรี่วัยเพียงแค่ 12 ขวบ ที่ไม่เคยมีโรคประจำตัวใดๆ และไม่เคยเกิดโรครุนแรงใดๆกับเธอมาก่อนในชีวิต หมอจึงให้คำตอบกับครอบครัวว่าสาเหตุการตายของแมรี่คือ unusual death หรือว่าการตายที่ผิดปกติ ทิ้งความช็อกและความเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก ในเมืองถัดไปไม่ไกลอาร์ลิงตันไฮรัฐอิลลินอยส์เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันเป๊ะครับ กับหนุ่มวัย 27 ปีที่ชื่ออดัม รู้สึกไม่ค่อยสบาย ก็เลยตัดสินใจลาป่วยไม่ไปทำงาน กินไทลินอลแล้วกะว่าจะนอนพักสักหน่อย แต่ในเวลาต่อมาภรรยาของอดัมก็มาดูอาการ แต่ปรากฏว่าอดัมไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆ ภรรยาของเขาจึงโทรเรียกรถพยาบาล แต่เขาก็เสียชีวิตระหว่างทางก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล โดยถูกสันนิษฐานเบื้องต้นถึงสาเหตุการตายก็คือ หัวใจวายเฉียบพลัน ซึ่งสาเหตุการตายของอดัมขัดใจและติดใจดร.คิม หมอประจำโรงพยาบาลเป็นอย่างมาก เพราะจากการพูดคุยซักถามประวัติของคนในครอบครัว อดัมไม่เคยมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจมาก่อน และอายุเพียงแค่ 27 ปีเท่านั้น แต่เรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นก็เรียกว่ามีเศร้าในเศร้า เรียกว่าโคตรเศร้าไปอีกครับ เพราะในบ่ายวันนั้นที่บ้านของผู้ตายอดัม ครอบครัวก็มารวมตัวกัน เพื่อจะปรึกษาหารือเรื่องของการจัดการงานศพของอดัม โดยมีน้องชายของเขาสแตนลีย์อายุ 25 ปี และภรรยาของเขาเทเลซาที่อายุเพียงแค่ 19 ปี เกิดปวดหัวอาจจะเป็นเพราะความเครียดหรือว่าความเศร้าเสียใจ ทั้งคู่กินยาไทลินอลเข้าไป และในขณะที่สแตนลีย์น้องชายกำลังจะเดินไปสูบบุหรี่ เขาก็วูบล้มลง ครอบครัวของเขารีบโทรเรียกรถพยาบาล และในขณะที่ทีมแพทย์ฉุกเฉินกำลังหามตัวสแตนลีย์ขึ้นเปล ภรรยาของเขาก็วูบล้มลงไปอีกคน ทางโรงพยาบาลก็เลยเกิดความสงสัยในทันทีว่าครอบครัวนี้ถูกวางยาหรือเปล่า กลับมาที่ดร.คิมหมอคนเดิมที่มีความสงสัยในสาเหตุการตายของอดัมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วในตอนแรก ก็เรียกว่าช็อกและเกิดความสงสัยไปมากกว่าเดิม เพราะทั้งสแตนลีย์และเทเลซาก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงที่มารับศพอดัมก็ยังดูปกติดี แต่ตอนนี้ทั้งคู่กลายเป็นอาการโคม่าได้อย่างไร สแตนลีย์ผู้ที่เป็นน้องชายเสียชีวิตในคืนนั้นในห้อง ICU และเทเลซาภรรยาของเขาเสียชีวิตในคืนถัดไป มาที่การสืบสวนของตำรวจกันบ้าง ในขณะที่ทีมสืบสวน ตำรวจ และพยาบาลของโรงพยาบาล Northwest Community กำลังอยู่ที่บ้านของอดัมเพื่อที่จะหาสารปนเปื้อน และหาสาเหตุว่าอะไรที่ทำให้3สมาชิกของครอบครัวเสียชีวิตจากบ้านหลังนี้ ก็ไม่เจอสิ่งผิดปกติใดๆ นอกจากพยาบาลท่านหนึ่งที่ชื่อว่าเจนเซ่นนึกขึ้นมาได้ว่าสมาชิกทั้ง 3 กินยาแก้ปวดไทลินอลก็เลยยกข้อสังเกตนี้ขึ้นมา ในขณะที่หมอคิมก็พยายามหาจุดลิงก์การตายของทั้ง 3 คนนี้เช่นกัน แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ ตำรวจก็ได้ตรวจสอบเบื้องต้นดู ปรากฏว่ากระปุกยาที่อดัมได้กินนั้น กับกระปุกยาน้องชายของเขา และภรรยาของเขาได้กินมีเลขผลิตเดียวกัน ตำรวจก็เลยตรวจสอบเพิ่มอย่างละเอียด ซึ่งรูปร่างลักษณะภายนอกของกระปุกไทลินอลทั้งสองกระปุกนี้ก็ไม่ได้ดูมีลักษณะผิดปกติใดๆ แต่พอตำรวจเปิดขวดดมดูก็พบกับความผิดปกติ เพราะมีกลิ่นของสิ่งที่เรียกว่าไซยาไนด์ผสมกับกลิ่นอัลมอนด์อ่อนๆ ซึ่งไซยาไนด์เป็นสารเคมีชนิดที่อันตรายมาก ออกฤทธิ์เร็ว เมื่อเข้าสู่ร่างกายมีอันตรายถึงชีวิต ซึ่งผลของการตรวจสอบจากแลบภายหลังพบว่าแคปซูลที่อยู่ในกระปุกไทลินอลนั้นมีสารไซยาไนด์อยู่จริง และมีปริมาณมากพอที่จะฆ่าคนจำนวนถึงหลักพัน ซึ่งเรื่องเศร้ายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่วัน ก็มีเหยื่อที่เสียชีวิตจากการกินไทลินอลเพิ่มอีก 3 ราย เหยื่อคนแรกก็คือแมรี่ไรเนอร์อายุ 27 ปี คุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกคนที่ 4 ต้องการกินยาไทลินอลเพื่อระงับความเจ็บปวดหลังคลอด และเหยื่อรายที่ 6 แมรี่แม็กเฟเรนส์อายุ 30 ปี เกิดอาการปวดหัวจากการทำงานเป็น call center และในวันนั้นมีสายที่โทรเข้ามาเยอะมาก ในระหว่างพัก เธอจึงกินไทลินอลเข้าไป และล้มตึงต่อหน้าเพื่อนร่วมงาน และเหยื่อรายที่ 7 รายสุดท้าย แอร์โฮสเตสอายุ 35 ปี พอลล่า ปรินซ์ หลังจากที่เธอบิน flight ดึกกลับจากลาสเวกัส เกิดอาการปวดหัวก็เลยแวะซื้อไทลินอลในร้านขายยาใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ของเธอ และแน่นอนเธอก็ไม่ได้ตื่นอีกเลย กว่าจะมีคนพบศพของเธอก็ใช้เวลาถึง 2 วัน โดยพี่สาวของเธอมาหาที่อพาร์ตเมนต์เพราะติดต่อเธอไม่ได้ นี่ย้อนกลับไปที่เหยื่อรายแรกถ้ายังจำกันได้แมรี่คิลเลอร์แมนสาวน้อยอายุเพียงแค่ 12 ขวบ 1 วันหลังจากที่เหยื่อรายแรกเสียชีวิต ดร.คิมก็ได้รับรายงานจากแผนกพิษวิทยา confirm แน่นอนว่าไซยาไนด์ที่อยู่ในไทลินอลนี่แหละคือตัวปัญหา และเรื่องนี้ก็ถูกรายงานไปที่ทางการทันที และแน่นอนรวมถึงบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันผู้ที่เป็นบริษัทแม่ของไทลินอลก็ได้ส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังสำนักแพทย์ โรงพยาบาลและกลุ่มการค้าต่างๆ กว่า 450,000 ข้อความ ฝ่าย Public Health Department หรือกระทรวงสาธารณสุขของอเมริกา ก็ได้จัดการแถลงข่าว แจ้งเตือนประชาชน ถึงสารปนเปื้อนที่ปนอยู่ในยาแก้ปวดอย่างไทลินอลให้ทราบโดยทั่วกัน คือย้อนกลับไปในสมัยนั้นนะครับ ขวดยาต่างๆ ก็ไม่ได้มีการซีล หรือว่ามีตัวล็อกแบบมิดชิดเหมือนในสมัยนี้ คือมันไม่ได้ยากเลยที่จะมีใครเดินไปที่ชั้นขายยา แล้วทำอะไรกับตัวแคปซูล และในบ่ายวันนั้นเองจอห์นสันแอนด์จอห์นสันบริษัทแม่ของไทลินอลก็เรียกคืนยาไทลินอลทั้งหมดที่มีล็อตผลิต MC 2880 ล็อตเจ้าปัญหาคืนทั้งล็อต และแน่นอนพอข่าวนี้แพร่ออกไป ชาวเมืองในชิคาโกก็เกิดความแตกตื่นเป็นอย่างมาก สื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือว่าทีวี ต่างก็ลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตือน หรือว่าเรื่องราวการเสียชีวิตของเหยื่อ เรียกว่าแทบจะทุกช่องทุกสำนักพิมพ์ หรือแม้แต่ตำรวจเองก็เอารถสายตรวจออกเตือนประชาชนตามท้องถนนว่าห้ามกินไทลินอลเด็ดขาด ยังมีใบปลิวแจ้งเตือนอีกหลายภาษา รวมถึงตัวยาเองก็ถูกให้เอาออกจากชั้นขายยา รวมถึงความวุ่นวายของโรงพยาบาลแทบจะทุกแห่งในเมือง ประชาชนก็เข้ามาหาหมอ ด้วยความเชื่อที่ว่าตนเองได้กินสารไซยาไนด์เข้าไปแล้ว ถึงแม้ว่าอาการของหลายๆคนจะไม่ใช่ก็ตาม ในช่วงเวลาแห่งความโกลาหลอย่างนี้ FDA หรือว่าอย.ของอเมริกา ก็ได้ทำการทดสอบแคปซูลที่จำหน่ายนอกเมืองชิคาโก เป็นจำนวนถึง 1 ล้านแคปซูล แต่ก็ไม่พบสารไซยาไนด์ใดๆ แม้แต่แคปซูลเดียว แต่ถึงอย่างไรก็ตาม FDA หรือว่าอย.ของอเมริกา ก็ได้ทำการเตือนประชาชนไปทั่วประเทศ หรือว่ารัฐบางรัฐถึงกับแบนไทลินอลห้ามมีการซื้อขายโดยเด็ดขาด ซึ่งหลังจากที่เหยื่อรายแรกเสียชีวิต บริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ก็ตัดสินใจเรียกสินค้าคืน จากตอนแรกเรียกคืนแค่รัฐเดียวก็คือรัฐเจ้าปัญหา คือกลายเป็นเรียกคืนทั้งประเทศ ทุกรัฐที่มีการนำไทลินอลไปวางขาย เป็นจำนวน 31 ล้านขวด คิดเป็นเงิน 100 ล้าน US ดอลลาร์ และทางบริษัทก็ยังเปิดไลน์สายด่วน เพื่อที่จะตอบคำถามต่างๆให้กับลูกค้า เพราะรู้ว่าประชาชนต้องตื่นตกใจและมีคำถามมากมาย และยังเปิดไลน์สายด่วนสำหรับสื่อสารกับนักข่าวแยกอีกด้วย และยังออกรางวัลสำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสถึงผู้ต้องสงสัยสูงถึง 100,000 ดอลลาร์ กลับมาที่การหาตัวคนร้ายกันบ้าง ในขณะที่ทางการก็ได้จัดทีมเฉพาะกิจขึ้น รวมตัวกันหลายหน่วยงานกว่า 140 ชีวิต เพื่อที่จะหาตัวคนร้ายให้ได้ โดยตามรอยตั้งแต่รายการผลิต ผู้จัดจำหน่าย รวมถึงร้านค้าเล็กใหญ่ สอบปากคำพนักงานกว่า100ชีวิต ไปจนถึงพนักงานเก็บเงินในร้านขายยา ว่าพบเจอใครที่มีพฤติกรรมดูน่าสงสัย หรือซื้อไทลินอลเยอะเกินกว่าปกติบ้างไหม คือในไทลินอลที่เป็นของเหยื่อใน 1 กระปุกก็จะมีแคปซูลแบบปกติ กับแคปซูลที่มีสารไซยาไนด์เพราะถ้าเป็นที่ต้นน้ำก็น่าจะเป็นการปนเปื้อนทุกแคปซูล ไม่น่าจะใช่ข้อผิดพลาดจากทางไทลินอลและจากการเสียชีวิตของเหยื่อที่มีเวลาไล่เลี่ยกันและอยู่ในพื้นที่เดียวกัน นั่นก็คือเมืองชิคาโกตำรวจจึงตั้งเป็นทฤษฎีขึ้นมาว่าฆาตกรไปที่ร้านขายยา แล้วก็ซื้อไทลินอลแบบกระปุกเหมือนกับลูกค้าทั่วๆไป จากนั้นก็แกะบางแคปซูลออก แล้วใส่ไซยาไนด์เข้าไปแทน จากนั้นก็แอบไปวางคืนที่ชั้นขายยา ซึ่งในยุคนั้นกล้องวงจรปิดยังไม่แพร่หลาย ซึ่งการกระทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยาก จริงๆ สามารถกระทำโดยคนคนเดียวได้ด้วยซ้ำ เลยมุ่งสอบปากคำพนักงานหรือว่าแคชเชียร์ว่ามีลูกค้าคนไหนที่ซื้อไทลินอลไปเยอะๆ หรือว่าซื้อยกลัง แต่ก็ไม่พบเบาะแส ถึงแม้ว่าการสอบสวนจะเปิดวงกว้างไปเรื่อยๆ ไล่ตั้งแต่ครอบครัวของเหยื่อ โจรลักเล็กขโมยน้อย ไปจนถึงผู้ก่อการร้ายระดับชาติ แต่ก็ไม่เจอเบาะแสใดๆเกี่ยวกับคดีนี้เลย จนมาถึงวันหนึ่งทางบริษัทแม่จอห์นสันแอนด์จอห์นสันได้รับจดหมายลึกลับออกแนวขู่กรรโชก เนื้อความในจดหมายประมาณว่า ถ้าอยากจะหยุดการสังหารหมู่ให้จ่ายมา 1 ล้าน US และภายในจดหมายก็มีเลขบัญชีมาให้เรียบร้อย แน่นอนว่าทางตำรวจก็ต้องไปตามสืบว่าเจ้าของเบอร์บัญชีนั้นเป็นใคร ซึ่งก็เป็นของนายเฟรเดริก มิลเลอร์ แมคคาเฮรวมถึงในตัวจดหมายก็มีตราสแตมป์บริษัท Travel Agency ซึ่งนายเฟรเดริกเคยเป็นเจ้าของแต่ปัจจุบันได้ปิดตัวลงแล้ว ซึ่งไม่น่าจะมีใครทำอะไรที่ดูมัดตัวขนาดนี้ ทางตำรวจก็คิดแบบนี้เช่นกัน จึงสอบปากคำเพิ่มว่านายเฟรเดริกมีศัตรูหรือมีใครที่ไม่หวังดีที่ต้องการจะใส่ร้ายเขาหรือไม่ นายเฟรเดริกก็นึกได้2ชื่อ นั่นก็คือโรเบิร์ตและแนนซี่ริชาร์ดสัน คือในช่วงที่ธุรกิจท่องเที่ยวของเขาล้มละลาย นายเฟเดริกจ่ายเช็คงวดสุดท้ายแต่กลับเด้ง เขาเลยโดนลูกจ้างฟ้อง แต่ผู้พิพากษายกคำร้อง และคนที่ดูหัวเสียที่สุดก็คือนายริชาร์ดสามีของแนนซี่ ลูกจ้างของนายเฟเดริก ซึ่งต่อมาตำรวจก็สืบได้ว่าโรเบิร์ตและแนนซี่ริชาร์ดสันชื่อจริงก็คือเจมส์และลีแอนลูอิสมีประวัติฉ้อโกงในเรื่องของภาษีและเช็คมาก่อน แต่จากการที่ทั้งคู่ได้ทำการย้ายเมืองและเปลี่ยนชื่อ ก็เลยยังไม่ถูกจับดำเนินคดี และไม่เพียงแค่นั้นนายเจมส์ก็เรียกว่ามีประวัติที่ไม่ธรรมดา เพราะยังมีคดีฆ่าคนติดตัว เป็นคนที่ตำรวจต้องการตัวเข้าไปอีก ทางตำรวจได้ทำการส่งรูปของนายเจมส์ไปให้กับทุกสื่อทั่วประเทศ และดูเหมือนนายเจมส์คงชอบเขียนจดหมายมากเพราะนอกจากจดหมายกรรโชกทรัพย์ที่ส่งให้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้ว พอเห็นรูปตัวเองอยู่ในข่าวหนังสือพิมพ์ไปทั่ว ก็เขียนจดหมายไปยังสำนักข่าวต่างๆ บอกว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่สุดท้ายนายเจมส์ก็ถูกจับได้ที่เมืองนิวยอร์ก และในไม่ช้ารีแอนก็เข้ามามอบตัวให้กับตำรวจ ทั้งคู่ถูกสอบปากคำแบบเข้มข้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามตำรวจก็ไม่สามารถหาเบาะแส หรือว่าหลักฐานที่เชื่อมโยงกับคดีสังหารหมู่ด้วยไทลินอลได้เลย ส่วนเรื่องจดหมายก็ดูเหมือนกับว่าเขาเพียงแค่ต้องการแก้แค้นนายเฟเดริก เจ้านายเก่าของภรรยาเขาซะมากกว่า นายเจมส์รับสารภาพที่ส่งจดหมายขู่กรรโชกทรัพย์ 1 ล้าน US ดอลลาร์ที่ส่งให้กับบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและถูกศาลตัดสินจำคุก 20 ปี คำถามมีอยู่ว่าแล้วผู้ร้ายคือใคร ตำรวจยังมีผู้ต้องสงสัยที่อยู่ใน list อีก นั่นก็คือนายโรเจอร์อโนอายุ 48 ปี ทำงานที่ท่าเทียบเรือ ได้ไปคุยโม้ในบาร์เล็กๆ แห่งหนึ่ง ในเมืองชิคาโกให้กับลูกค้าคนหนึ่งได้ฟัง ว่าเขานี่แหละเป็นคนทำ รวมถึงอธิบายขั้นตอนต่างๆ ที่เขาได้ทำ แน่นอนว่าลูกค้าคนนั้นรีบไปแจ้งตำรวจให้ได้รับทราบ ตำรวจเชิญนายโรเจอร์ไปสอบปากคำ ปรากฏว่านายโรเจอร์มีความเกี่ยวข้องที่ยิ่งกว่าความบังเอิญ คือเขาทำงานที่โกดังอัญมณีแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เดียวกับพ่อของเหยื่อแมรี่ไรเนอร์อายุ 27 ปี แม่ที่เพิ่งคลอดลูกคนที่ 4 และด้วยเหตุนี้ก็ดูเหมือนจะมีน้ำหนักพอที่ทำให้ตำรวจไปค้นบ้านนายโรเจอร์ และพอตำรวจไปค้นบ้านก็เจอกับปืนเถื่อนหลายกระบอก แถมยังเจอหนังสือ How to Crime หรือว่าวิธีการก่ออาชญากรรม และที่สำคัญที่สุดตำรวจเจอถุงที่ใส่สารคล้ายสารเคมี และอุปกรณ์ทดลองต่างๆ แต่พอตำรวจได้ตรวจดูกลับพบว่าไม่ใช่สารไซยาไนด์ที่ต้องสงสัย แต่มันคือโพแทสเซียมคาร์บอเนตหรือว่าเป็นเกลือชนิดหนึ่ง ซึ่งนายโรเจอร์ก็ปฏิเสธที่จะบอกว่าเขาครอบครองสารนั้นไว้ทำไม ซึ่งเอาจริงๆ มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายที่จะครอบครอง แต่เรื่องครอบครองปืนเถื่อนอันนี้ผิดแน่ๆ เขาถูกจับและปรับ 6,000 US ดอลลาร์ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวนายโรเจอร์แค้นใจเป็นอย่างมาก พยายามนึกว่า ใครกันนะที่เอาเรื่องของเขาไปบอกตำรวจ แล้วเขาก็คิดได้ว่าต้องเป็นเจ้าของบาร์ที่เขาไปคืนนั้นแน่ๆ และต่อมาไม่นานครับ นายโรเจอร์ได้ก่อเหตุยิงชายวัย 46 ปีเสียชีวิต เพื่อหวังที่จะแก้แค้นที่เอาเรื่องเขาไปฟ้องตำรวจ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่านายโรเจอร์ยิงผิดคน ชายที่เขายิงนั้นเป็นนักคอมพิวเตอร์ไอทีไม่ใช่เจ้าของบาร์ และเขาก็ถูกจับอีกครั้งด้วยความผิดฐานฆ่าคน จำคุกไป 30 ปี กลับมาที่คดีสังหารหมู่ด้วยไทลินอล การสืบสวนยังไม่คืบหน้า เรียกว่าเวลาผ่านมาแล้วกว่า100 วัน ทีมสืบสวนเฉพาะกิจโดนลดขนาดลงจาก 140 คน เหลือตำรวจสืบสวนเพียงแค่ 20 คนเท่านั้น และก็จะถูกลดขนาดลงเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้สอบปากคำไปแล้วกว่า 400 ปาก และเอกสาร 15,000 หน้า ไม่ว่าใครก็ตามก็คงปวดหัวกับข้อมูลมหึมาขนาดนี้ จนมาถึงปัจจุบันผ่านมาแล้วเกือบ 40 ปี ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้าย ฆาตกรที่สังหารหมู่ด้วยการวางยาพิษในยาแก้ปวดอย่างไทลินอลได้ แต่ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือวิธีการพลิกเกมของยาแก้ปวดอย่างไทลินอลให้กลับมาเป็นยาแก้ปวดอันดับต้นๆของโลกได้ เขาทำได้อย่างไร อย่างที่ได้เกริ่นไปในช่วงกลางๆของเรื่องนะครับว่าบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันได้เรียกคืนและทำการทดสอบยาไทลินอลไปทั้งหมด 1.5 ล้านกระปุก ทีนี้เรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับธุรกิจยาอย่างไทลินอลเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ ในปี 1981 ก่อนเกิดเรื่องนะครับไทลินอลมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งถ้าคิดเปอร์เซ็นต์ก็คือ 37% แต่หลังจากที่เหตุการณ์ไทลินอลเรียกคืนสินค้ายอดตกลงไปเหลือเพียงแค่ 7% เรียกว่าทิ้งดิ่งวิกฤตในวิกฤต หลายคนคิดว่าบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจะต้องล้มละลายอย่างแน่นอน แต่หลังจากนั้นเพียงแค่ 2 เดือนไทลินอลก็ออกสินค้ามาใหม่ พร้อมกับทำแคมเปญและ packaging ใหม่ที่ขวดป้องกันการงัดแงะและทำราคาโปรโมชั่น และที่สำคัญตัวเม็ดยาก็เปลี่ยนจากแคปซูลที่มีผงขาวๆด้านในเป็นเม็ดแท็บเล็ตเรียกว่าป้องกันการแกะและยังกลืนง่ายกว่าเดิมอีกด้วย รวมถึงมีการปรับสูตรเพื่อให้บรรเทาความปวดได้ดีขึ้นจาก 325 มิลลิกรัม กลายเป็น 500 มิลลิกรัมที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันเนี่ยแหละครับ และด้วยแคมเปญนี้ก็ทำให้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันกลับมาด้วยภาพลักษณ์ที่ห่วงใยชีวิตผู้บริโภคมากกว่าธุรกิจ และยาไทลินอลก็ค่อยๆเป็นที่เชื่อใจของผู้บริโภคมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ที่สุดมากๆก็คือ packaging ของไทลินอลที่กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการยา โดยทางอย.ของสหรัฐอเมริกาได้ออกเป็นกฎบังคับใช้ที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน ฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระแบบนี้อีกแล้วเจอกันครับ